ทำไมเจ๊ทำสกปรกเงี้ย เจ๊เอาจานไปจุ่มน้ำสกปรกแล้วเอามาใส่ยำให้ลูกค้ากินเนี่ยนะ
ใครกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินสิวะ แต่ต้องจ่ายเงินมาก่อน ถ้าฉันไม่แน่จริงอะลูกค้าไม่แน่นร้านขนาดนี้หรอก
นี่เจ๊ทำแบบเนี้ยมันโคตรโสโครกเลยนะรู้ป่ะ อีกหน่อยนะ ถ้าลูกค้าเขารู้ก็ไม่มีใครเข้าร้านเจ๊หรอก
นี่ แกกล้าแช่งฉันเหรอ ฮะ ออกไปเลยนะ
อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊
ออกไปเลย
เจ๊ เอาแบบเมื่อวานที่หนูเคยสั่งอะค่ะ
โอ้ยลูกค้าเยอะแยะจะไปจำได้ไงเมื่อวานสั่งอะไร
อ่ะอ่ะขอโทษจ้า งั้นหนูเอาเป็นยำรวมมิตรค่ะ
อืมไปนั่งเลยจ้ะสั่งแล้วก็ไปนั่งเลยยายกุ๊กมาช่วยหน่อยลูกค้าเยอะแยะทำไม่ทันแล้วเนี่ย
จ้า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 เจ๊
อืม เอายายกุ๊กมาเอามาเสิร์ฟ เสร็จแล้วไป
นี่ค่ะ แม่ค้าคะ นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ เฮ้ย ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันนะมีหวังรวยแน่เลยเรา เอา ป้า วันนี้กินอะไรดี
เอายำรวมมิตรจานหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะนั่งรอเลยค่ะ อ้าว จานหมด ป้ารอแป๊บนะคะ
เฮ้ย นี่แม่ห หนูแม่หนู ทำไมทำแบบนี้ ทำไมเอาจานที่ลูกค้ากินแล้วอะมาจุ่มน้ำสกปรกและใส่ยำให้ป้าเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะป้าฉันก็ทำแบบนี้ของฉันทุกวันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แม่หนูทำแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ ทำไมสกปรกแบบนี้
สกปรกอะไรป้าอย่ามาพูดพล่อยๆแถวนี้นะฉันสะดวกของฉันแบบเนี้ยลูกค้าคนอื่นเขาก็กินตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นมีใครตายสักคน
ลูกค้าเขาไม่เห็นหรือเปล่าว่าหนูน่ะเอาจานน่ะไปจุ่มน้ำสกปรกดูสินะเศษอาหารเต็มไปหมดคนทำอาหารขายน่ะความสะอาดน่ะต้องมาก่อน
โอ้ยป้า ถ้าจะเรื่องมากขนาดเนี้ยไม่ต้องโกงไม่ต้องกินมาแล้วลูกค้าแค่คนเดียวเนี่ยฉันไม่ง้อหรอกนะลูกค้าเข้าร้านตั้งเยอะตั้งแยะไป
สกปรกแบบเนี้ยป้ากินไม่ลงหรอก
ป้าเดี๋ยวก่อนจ่ายค่ายำมาก่อนหนึ่งร้อย
ทำไมป้าต้องจ่ายป้าไม่ได้กินสักหน่อย
เอ้าป้าสั่งแล้วอ่ะไม่กินก็ต้องจ่ายจ่ายค่าวัตถุดิบมาหนึ่งร้อย
ขายของแบบเนี้ยระวังจะเจ๊งสักวันหนึ่ง
เอ้าอีแก่นี่แช่งฉันเหรอฮะแก่จะลงลงตายหายอยู่แล้วยังจะมาแช่งคนอื่นเขาอีก นี่เจอนะวันหลังอ่ะ
สั่งยำหน่อยครับ
รอสักครู่นะจ๊ะ หน้าคุ้นๆนะแป๊บนึงนะ เจ๊ลูกค้ามา
รับอะไรดีจ๊ะ
เอ่อเอาเป็น ยำหมูยอแล้วกันครับ อีกอย่างหนึ่งผมขอเป็นเมนูเด็ดของร้านเลยนะฮะแล้วแต่เจ๊จะจัดให้
ได้ ได้จ้ะรอแป๊บนะ
ครับ
อ้าวจานไม่มีโอ้ยนี่นี่ไง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเจ๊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 
อะไรคะคุณลูกค้า
ทำไมเจ๊ทำสกปรกเงี้ยเจ๊เอาจานไปจุ่มน้ำสกปรกแล้วเอามาใส่ยำให้ลูกค้ากินเนี่ยนะ
อะไรคะคุณคุณรู้ได้ไงว่าน้ำสกปรก
โอ้โหเจ๊ก็ดูนี่เนี่ยเศษอาหารลอยเต็มเงี้ยไม่สกปรกให้ผมเรียกว่าอะไรอะ
โอ๊ยเบื่อจริงๆเลยไอ้พวกลูกค้าชอบมีปัญหาเนี่ยทำไมฉันก็ทำของฉันแบบเนี้ยใครกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินสิวะแต่ต้องจ่ายเงินมาก่อนหนึ่งร้อยเอามา
เจ๊กล้ากินมั้ยล่ะ เนี่ยสกปรกเงี้ยคืนผมกินเข้าไปก็ท้องเสียขึ้นมาทำไงอะ
ได้ท้าฉันเหรออืม
เฮ้ยเจ๊เจ๊
กินให้ดู
อี เจ๊กล้ากินเข้าไปได้ไงเนี่ย
ฉันกินแล้วจ่ายมาเลยร้อยหนึ่ง จ่ายมา
จ่ายก็จ่ายวะ นี่เจ๊ ผมว่าเจ๊เลิกทำแบบนี้เถอะ สุขอนามัยอ่ะเป็นสิ่งสำคัญนะเจ๊ เจ๊ก็แค่เปลี่ยนน้ำทำให้มันสะอาดอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรตรงไหนนะ
นี่ ไม่ต้องมาทำเป็นสอนฉันเลยนะถ้าฉันไม่แน่จริงอะลูกค้าไม่แน่นร้านขนาดนี้หรอกถ้าพูดอย่างเงี้ยนะไม่ต้องพูดดีกว่า
ผมเตือนด้วยความหวังดีนะเจ๊
อืม
เจ๊เป็นแม่ค้า ควรจะรับฟังความเห็นของลูกค้าสิถึงจะถูก นี่เจ๊ทำแบบเนี้ยมันโคตรโสโครกเลยนะรู้ป่ะ อีกหน่อยนะถ้าลูกค้าเขารู้ก็ไม่มีใครเข้าร้านเจ๊หรอก
นี่แกกล้าแช่งฉันเหรอฮะออกไปเลยนะ
อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊
ออกไปเลย
ผมเตือนแล้วนะ
ออกไป ออกไปบอกให้ออกไปนี่อีบ้านี่
เอ้ย
เหม็นเลยมือ ไปไหนมาเนี่ย
ไปล้างผักมาจ้ะ น้ำค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่นะคะ เจ๊ ไหวไหมเนี่ย
ไหวเดี๋ยวฉันทำยำต่อไปแกไปทำอย่างอื่นไป
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ยายโก๊กมาเอายำไปเสิร์ฟสิ
จ้าเจ๊
เอาไป
นี่เจ๊ นี่ค่ะ
เอายำหมูยออีกหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เจ๊ยำหมูยออีกหนึ่ง
อ่าอ่า
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันร้านยำที่นี่อ่ะ
อี
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันไปเอาของหลังนะเจ๊
หืม กุ๊กมานี่หน่อย
อะไรเจ๊
ทำไมลูกค้ามองหน้าฉันแปลกๆวะ หืม
จริงด้วยเจ๊
เออ
เจ๊ไปทำอะไร
นี่คุณทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะอย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำแบบนี้มาตลอดอ่ะ
อะไรฉันทำอะไร
ก็นี่ไง
แย่แล้วเจ๊ นี่มันโพสต์ของพีนักรีวิวอาหาร อ๋อ ผู้ชายคนเมื่อวาน ถึงว่าล่ะหน้าคุ้นๆ
อะไรของแกวะยายกุ๊กฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยแล้วผู้ชายคนเมื่อวานทำไม
ก็ผู้ชายที่ทะเลาะกับเจ๊ไง เขาเป็นนักรีวิวอาหาร นี่แสดงว่าเขาแอบถ่ายเจ๊ตอนที่เอาจานไปล้างในน้ำสกปรกแล้วไปประจานนะสิ
ฮะ โอ๊ยแล้วแกมาบอกอะไรตอนนี้เล่า
โอ๊ยทำไงดีอะเจ๊ไม่รู้อะ
ผมเตือนเจ๊แล้วใช่ไหมครับ ว่าให้เจ๊เปลี่ยน วันนี้ผมเลยกลับมาดูอีกทีหนึ่งแต่เจ๊ก็ยังเลือกทำวิธีแบบเดิมๆแบบนี้นะ ช่วยไม่ได้นะครับ ผมเป็นนักรีวิว ผมก็ต้องรีวิวตามความจริงครับ อืม ว่าแล้วเชียว ไม่ยอมเปลี่ยนใช่ไหม ต้องเจอแบบนี้แหละเจ๊ ร้านยำสกปรก
เฮ้ย กะแล้วเชียว ไงล่ะแม่หนู โดนนักรีวิวชื่อดังประจานซะเลยล่ะ ทีเนี้ยจะได้เจ๊งสมพรปากป้าไหมล่ะ
เงียบไปเลยนะไอ้แก่ไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันเลยนะ
เจ๊แหละเงียบไปเลย เจ๊เป็นแม่ค้านะ ลูกค้าวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องยอมรับได้ดิ
เสียแรงที่ฉันอุดหนุนเจ๊มาตลอด เจ๊ทำสกปรกแบบเนี้ยฉันรับไม่ได้จริงๆ
รับไม่ได้ก็ไปดิลูกค้าแค่ไม่กี่คนฉันไม่ง้อหรอกออกไปเลยไป นี่ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไป
<laughs> เจ๊เนี่ยทำผิดแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกนะ มานี่เลย
อะไร ไปไหน
ก็จะไปโรงพักไงเจ๊ คนทำผิดแบบเนี้ยฉันไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกนะ มานี่เลย
อะไร
มานี่เลย
ไปไหน
มา
ไม่ไปฉันไม่อยากโดนจับไป
ทำอะไรไว้ก็ได้งั้นนะครับคนเรา